ออกออกมาแล้วจ้า
พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าออกมาแล้วก็ไม่ธรรมดาว่าไงผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวเจอกับสาวสวยสาวสุภาพรว่าไงแม่ขนขาวหลอจากเมืองร้อยเอ็ดว่าไงผ่านบัวขาวจากศรีสะเกษวันนี้ต่างคนต่างกันต่างคนต่างวัดต่างคนต่างพายต่างคนต่างหนีใครจะเป็นหมูเป็นจ่าเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ว่าและเมืองผ่านบัวขาวก็ไม่ยอมเจ้าสาวสวย
เอาละพี่น้องดูคู่ต่อไปนะครับผ่านบัวขาวลูกน้องแดงสาวสวยสุภาพรนั่นลูกน้ำเงินใส่กันมาแบบใส่กันมาแบบแต่ไม่มีใครยอมใครคู่กี้สูสีเปลี่ยนหนีกันแล้วสาวสวยสุภาพรนั่นลูกน้ำเงินโอ้โหใส่หัวท้ายใจสะบัดครับพวกกับท่านจะบอกได้แก่บัวขาวครับบัวขาวว่ายังไงไม่ไม่ใช่บัวขาวมันถามไม่แต่มันผ่านบัวขาวไม่กี่กี่หนีสุภาพรว่าอย่างไรสุภาพรก็ไม่ยอมบัวขาวก็กี่เข้าไปใกล้เข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปในมือสวรรค์ได้ร้อยเราอยู่ที่เส้นชัยพี่น้องยังอยู่คู่กี้สูสีผ่านบัวขาวว่าอย่างไรผ่านบัวขาวว่าอย่างไรสาวสวยสุภาพรก็ไม่ยอมโอ้โหเปลี่ยนหนีกี่สะบัดปักเข้าไปผ่านบัวขาวหนีไปทางสาวสวยสุภาพรกี่เข้ามาแล้วสุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย
เจ้าเอ๋ยมาแล้ววะมาแต่ของเขาของเขาก็มาแล้ววันนี้ผอนจะปูหอคำว่าไงว่าไงจะแม่ทำเนียมว่าไงต่างคนต่างกันต่างคนต่างวัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างเสียกูหอยกูปลากูหอยกูปลาอีกไปใกล้ๆขนาดนี้เสียงฝีพายกระทบน้ำจับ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 ยังกับทหารเจ้าโลกอับศึกว่าไงใครจะเป็นหมูเป็นจ่าเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ว่าไหนอำเภอ
เอาละพี่น้องเจ้าแม่ทำเนียมก็เจ้าปู่หอคำใครจะอยู่กับพระเจ้าเจอเจ้าหอเจ้าปู่หอคำก็หนีออกมาสู่ชีวิตเจ้าไปทำเนียมก็ไม่ยอมก็เบียดอี้หนีตลอดครับคู่กี้สูสีโอ้โหดูแล้วมันก็ไปจากอย่างคู่ขี้กันมาหัวกลางท้ายเสมอไม่เป็นใครได้เปรียบเปรียบเปรียบตอนนี้ถูกยิงเข้าออกมาเจ้าแม่ทำเนียมก็ไม่ยอมเจ้าปู่หอคำก็ตามเข้ามาในตีโอ้โหพี่น้องดูกันเลยดีเมื่อสักครู่นี่ห้าสิบเจ็ดวิตอนนี้จะเป็นยังไงจะไปทำเนียมก็ไม่ยอมพอเจ้าปู่หอคำก็เบียดเบียดอี้สี่หนีออกไปแล้วโอ้โหพี่น้องดูกันเลยเจ้าแม่ทำเนียมก็ไม่ยอมเจ้าปู่หอคำก็ไม่ยอมคู่กี้สูสีเอาแล้วจะเกิดแล้วมันก็ต้องเกิดมันเกิดและสุดท้ายก็
รั่ว
เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชัย
ย เอาละพี่น้องเรือถูกคู่พบคุณถูกใจ
ค่ะเรือพรเจ้าปู่หอคำเป็นฝ่ายชนะซึ่งทำเวลาได้ห้าสิบเจ็ดวินาทีค่ะ
นั่นคือเที่ยวที่หกที่ผ่านไปเมื่อกี้ครับ ก็ถือว่าท่านผู้ชม บอกว่าให้ทั้งสองลำถอยไปอีกสักห้าหมากพาย
เอาเลยครับอาจารย์แดงครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่สนามท่าศาลานั้นความยาวของสนามประมาณ แปด ร้อยห้าสิบเมตร ขุนราชนาวีว่าอุ้ยมันไกลเหลือเกินเอาละครับมาวัดใจกันอยู่ที่สนามลำน้ำป่ากับสี่ร้อยห้าสิบครึ่งต่อครึ่งออกได้ออกเลยครับอาจารย์ครับ
เอาละครับเที่ยวนี้ถือว่า ระยะทางนั้นใกล้นิดเดียวฮะ ดูสังเกตจากฝีพาย เสียงนกหวีดดังปั๊บ พยายามออกมาเลยครับ เที่ยวเดียวจบ เอาละครับ กรรมการบอกนิ่งไว้ เตรียมตัว พร้อม เอาละ พร้อม เอาละครับท่านผู้ชมออก
เจ้าเฝ้าแนม ท่านว่าออกมาแล้วยังแนมนะเว้ยโอ้ยก็ว่าตัวเสือว่าออกไหมมันออกเพราะขั้นละใด
ยังสั่งให้ถอยอีกครั้งนึงครับอย่างน้อยๆเรือคู่นี้เคยเจอการชิงแชมป์กันมาแล้ว เที่ยวนี้กรรมการเลยต้องบอกว่าไม่ต้องมีความได้เปรียบเสียเปรียบ นิ่งจริงๆหัวเรือตรงกันเป๊ะค่อยจะปล่อยออกมา เอาละครับอย่าว่าแต่ท่านผู้ชมเลยครับแม้แต่นักพากย์ก็ยังลุ้นฮะว่าจะออกมาเมื่อไหร่ ยังไม่ออกอยู่ดีฮะขณะเดียวกันกำลังปวดท้องอยู่ครับยังไม่ออก ถ้ายังไม่ออกจริงๆต้องส่งโรงพยาบาลแล้วครับเพื่อจะผ่าออก
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ แม่
ไปไกลๆกันว่าไงว่าไงสาวสวยสุภาพรจากจังหวัดร้อยเอ็ดว่าไงขุนราชนาวีขุนราชนาวีจากอุบลได้ปีไรอำไรอะไรแทงเสียฝีพายกันลูกนะจับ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 ไล่ปีไล่อำไรอะไรแทงปั๊บตามเกียร์หนึ่งขึ้นเกียร์สองใส่เกียร์สามใส่เกียร์สี่ใส่เกียร์ห้าไล่ปีกันมาแล้วจ้า
ไอ้ก็ไปในจิ๊บจุหมายเสือวันน้อยๆว่าไงขุนราชนาวีกับสาวสวยสุภพรใส่กันมาเป็นเต็มใส่กันมาเป็นจำไม่เจอจำไม่คิดทีไม่สู่สาวสวยสุภพรลูกน้ำแดงขุนราชนาวีลูกเงินใส่กันมาพี่น้องโด่งก็ได้ดีครับใส่กันมาแต่ที่มาตับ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 ไปสาวสวยสุภพรโยกซ้ายตะวันหัวขุนราชนาวีโยกหัวตะวันให้ว่ายังไงไม่มีใครยอมใครโอ้โหว่ายังไงขุนราชนาวีก็ไม่ยอมสาวสวยสุภพรก็ไม่ยอมครับโอ้ตีสูสีใส่กันมาแบบไม่คิดชีวิตว่ายังไงสาวสวยสุภพรหนีไปนี้ราชนาวีตามเข้ามาติดติดตามเข้าไปติดติดและสุดท้ายก็
พรวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ในลำดับต่อไปนี้ จะเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพาย เที่ยวที่เจ็ดในสายกอเป็นการพบกันระหว่างเรือสาวสวยสุภาพรร่องน้ำสีแดงพบกับเรือขุนราชนาวีร่องน้ำสีน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินนะคะให้เรือร่องน้ำสีแดงค่ะเรือสาวสวยสุภาพรเป็นฝ่ายชนะซึ่งทำเวลาได้ห้าสิบหกวินาทีค่ะ
เหลือเที่ยวจากตอนนี้ไปครับเป็นเที่ยวที่แปดฮะกรรมการสั่งให้ทั้งคู่นิ่งไว้ ยังไม่นิ่งพอฮะ
อันว่าอยู่เดี๋ยวนี้เนี่ยบักอ้วนมันนั่งผิดบ่องแล้วมั้งกูว่าเด้อ
พัดลมบ่เย็นกันยังงัว มันเป็นหูปจังไหนจังหนึ่งดูเดี๋ยวนี้
เมื่อวานก็เย็นกว่านี้ยาย
ถ้าตาลีตูบักใหญ่แม่ยังบ่เย็นแม่นี่แม่ มันจะสิไปบังอกกระดีกระดอกกระเดียใช่ไหมนี่
กับน้องหมูบินครับเป็นเจ้าหน้าที่ป้องกันครับจาก อำเภอยางตลาด
ครับผม
สองวันก่อนนั้นติดภารกิจครับไปประชุมอยู่ที่ จังหวัดปทุมธานีครับ
โอ้ไปไกลตัว
ไม่สามารถมาได้
เออ
วันนี้ก็มาตั้งแต่เช้า ถามแล้วน้องนุ่งบอกว่าอาจารย์เอ้ยตั้งแต่ภาคเลือดนี้จากกันกับประมาณเกือบปีหนึ่ง
เออ
เห็นหุ่นจังสี่กินเขาว่าแซ่บมาเป็นปีแล้วพะนะ
นี่แหม่ ยังโชคดีนะน้องนุ่งเนี่ย
เออ
คันคือหมูบินคันน้องบ่นุ่งเหรอผู้อ้ายแตกวุ่นเลยเด้นี่
ว่าได้แค่ไหนว่ากินเขาว่าแซ่บ
เนาะ
สัมภาษณ์แล้วครับพี่น้องครับกินเข่ามือละจานครับลุกขึ้นจังน้อยหมูบินเอาลุกขึ้นครับกินเข่าคาบละจานครับ เอาถามว่าจานหยังจานดาวเทียม
โอ้
กับทีมงานลูกทุ่งบอลเขาเดียวครับเป็นน้องชายคนเล็กคนล่าสุดครับ
ครับผม รุ่นลูกพี่พักกันหักกันแพงครับไม่ยังก็ให้กินให้กินก็เลยพี่ขึ้นพี่ขึ้น
นั่งหันลาบาเลนซื้อ
ถ้าถ้าแม่นกินตำถาดสิว่ากันที่พรุ่งนี้คือมืออื่นแม่นบ่ครับ
เออก็เหลือ
โอ้ยนี่กระได จอกหลอกแจกแหลกแล้วควงเล่าไว้ในนั้นเจ้ากระได เออจะควงหล่นปันนั้น แล้วสิวิน
อ๋อ มาแล้วจ้า
เอาละพี่น้องออกมาแล้วก็ไม่ธรรมดาเหนือดินยังมีฟ้าเหนือฟ้ายังมีดาวเหนือลำน้ำเปล่ายังมีผลจะปูหอคำเจ้าแม่แผงสีเมืองมุ่งหน้าเข้าสาวแบบเมืองกระสินเจอทั้งหมดทางกันมาที่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างฟันต่างคนต่างพายต่างคนต่างหนีเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อศักดิ์ศรีไม่มีใครยอมใครแล้วจ้าใส่กันมาแล้วจ้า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 ช่วยเหยียบฝีพายกระทบน้ำจับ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 ว่าแล้วมันจะเป็นหมูเป็นจาเป็นบุญญาบัตรกำนันผู้ว่าในอำเภอเบียดกันมาเบียดกันมาหนีออกมาว่าไงหอคำจะปูหอคำจะแม่แพงสีว่าไงจ้า
เอาละพี่น้องมาดูกันในเที่ยวที่แปดสายขอจะปู่ขอคำนั้นไม่ยอมจะแม่แผนที่เมืองก็ไม่ยอมโอ้โหใส่กันมาแบบเสียงน้ำแตกกันกระจายพี่น้องใส่กันมาแบบทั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 บหัวคำก็ไม่ยอมแผงสีเมืองหนีไปเบี้ยเข้าไปนิดหอคำจี้เข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปคนนั้นเจ้าแม่หอคำเปลี่ยนซ้ายสะบัดขวาจะโอ้โหว่ายังไงครับแผงสีเมืองก็ไม่ยอมหอคำหนีไปแผงสีเมืองตามมาติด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 สุดท้ายก็ หัวเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ในลำดับต่อไปนี้จะเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพาย เที่ยวที่ แปด ในสายขอเป็นการพบกันระหว่างเรือพรเจ้าปู่หอคำร่องน้ำสีแดงนะคะพบกับเรือเจ้าแม่แพงสีเมือง เอฟ สิบหก ร่องน้ำสีน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำสีแดงค่ะพรเจ้าปู่หอคำเป็นฝ่ายชนะซึ่งทำเวลาได้หนึ่งนาทีสามวินาทีค่ะ
และเที่ยวจากนี้ไปครับเป็น
ไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำสองหนุ่มเมืองน้ำดำสองอยู่ในร่องน้ำสีแดงผ่านบัวขาวอยู่ในร่องน้ำสีเหลืองต่างคนต่างต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างทีไรปีไรยำเสียงฝีพายกระทบน้ำดังจับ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 วางไอ้แล้วหนุ่มเมืองน้ำดำบักแน่น้อยบางไอ้บักแน่น้อยผ่านบัวขาวเจอกันแล้วคุยอยู่สีกันมาแล้วต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีวางไอ้ได้หมดแค่เบียดขยี้กันสีกันขึ้นมาแล้ว
เอาละพี่น้องไปดูเดือดคนเที่ยวนี้เที่ยวที่เก้าเขาสายกองเขาหมุนรู้น้ำน้ำรู้น้ำแรงรับผิดชอบรู้น้ำน้ำรู้น้ำเงินน้ำแหลบัวขาวใครจะอยู่ก็จะไปใครจะบวกก็จะว่ายังไงใส่กันมาแบบเต็มใส่กันมาแบบแต่ไม่มีใครยอมตอนนี้ยังไม่ได้แต้มใครจะได้แต้มตอนนี้หนุ่มน้ำรำหนีสะบัดหัวไปนิดโอ้โหบัวขาวผ่านบัวขาวก็ไม่ยอมครับเสียงผิดพายก้มหน้าก้มตามุดไฟมุดหัวแล้วผ่านไปพุทธน้ำเงินประมาณสิบห้าเมตรอีกสิบห้าเมตรไปไงหนุ่มน้องน้ำสะบัดออกไปเหมือนกันหนุ่มม่วงน้ำก็สะบัดออกไปบัวขาวกี่ประเด็นสุดท้ายก็ หัวเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ในลำดับต่อไปค่ะเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายเที่ยวที่เก้าในสายกอเป็นการพบกันระหว่างเรือหนุ่มเมืองน้ำดำสองร่องน้ำสีแดงพบกับเรือผ่านบัวขาวร่องน้ำสีน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำสีน้ำเงินค่ะเรือผ่านบัวขาวเป็นฝ่ายชนะทำเวลาได้หนึ่งนาทีค่ะ